ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับคืนนี้เนาะก็เป็นคืนวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 ค่ะ ขอบคุณ น้องเลโก้เนาะขอบคุณ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวสำหรับคืนนี้นะคะ วันนี้เนาะป้าบัวก็พาไปชม รถไฟฟ้า BTS อันนี้จะเป็นสายสีเขียวเข้มนะคะ ซึ่งสายสีเขียวเข้มนี้นะคะก็จะวิ่งจากคูคตไป สุดสายที่ การเคหะที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นการวิ่ง ช่วงนี้ก็จะวิ่งมาตามถนนพหลโยธินเนาะวิ่งมา สถานีสำคัญสำคัญจาก ต้นทางเขาเนาะก็จะเป็นสถานีวัดพระศรีเนาะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ แล้วก็มาสถานีหมอชิตนะคะ สะพานควาย สถานีซอยอารี แล้วก็ ไปอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะทุกคนเนาะ แล้วรถไฟฟ้านี่ก็ยาวมากค่ะ รถไฟฟ้านี่ก็จะไป ผ่านสถานีพญาไทเนาะที่สถานีพญาไทนั้นก็สามารถที่จะ ต่อไปใช้ Airport Rail Link นะคะสำหรับท่านที่จะเดินทาง ไปสนามบินสุวรรณภูมิเนาะก็ ใช้ สถานีใช้รถไฟฟ้า Airport Rail Link ได้นะคะทุกคนเนาะจากนั้นรถไฟสายสีเขียวเข้มนี้นะคะก็จะวิ่งตรงไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงสยามนะคะ สยามเขาก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ขอบคุณน้องจอยนะคะแวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะ วันนี้ป้าบัวก็นำรถไฟฟ้า BTS เนาะสายสีเขียวเข้มมาให้รับชมกันนะคะกำลังเล่าให้ฟังว่าเขาวิ่งไปอย่างไรเนาะพอไปถึงสถานีสยามซึ่งเป็นสถานีที่ใหญ่มากๆเนาะ ก็จะมีคนขึ้นคนลงตรงนั้นเยอะ จากสยาม แป๊บหนึ่งนะคะอ๋อน้องจอยถามว่าพี่บัวเป็นไงบ้างพอดีคืนนี้นะคะพี่บัวไม่ได้เป็นเวรเฝ้าคุณแม่เนาะ เมื่อคืนนะคะเป็นเวรเฝ้ากลางคืนเนาะ วันนี้ไม่ได้เฝ้าเพราะว่าพรุ่งนี้พี่บัวจะไป หาหมอก็เป็นหมอนัดตามปกตินะคะ ก็เลยไม่ได้เฝ้าคุณแม่เนาะ พี่บัวก็เลยขึ้นไลฟ์สดค่ะน้องจอย <laughs> ไลฟ์เก็บไปเรื่อยเนาะเก็บเล็กผสมน้อย ของป้าบัวมันช่องเรามันไม่ปังมันไม่ดัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปของมันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่างก็ไลฟ์เก็บสะสมไปเรื่อยเนาะค่ะเดี๋ยวป้าบัวเล่าต่อเนาะ รถไฟ สายสีเขียวเข้มนี้นะคะ พอไปถึงที่สถานีสยามเนาะเขาก็จะเลี้ยวซ้ายนั่นแหละค่ะตรงไปตามถนนสุขุมวิทเนาะก็จะมีสถานีสำคัญสำคัญหลายสถานีเนาะป้าบัวก็จำได้สถานี ท้องฟ้าจำลองตรงนั้นน่ะ คนก็จะลงไปใช้บริการเยอะเนาะเมื่อก่อนจะไปท้องฟ้าจำลองโอ้โหป้าบัว เดินทางไปยากมากเดี๋ยวนี้นั่งรถไฟฟ้าปื๊ดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ จากตรง ท้องฟ้าจำลองนะคะเราก็ตรงไปเรื่อยๆก็จะไปถึง ผ่านหลายสถานีเนาะป้าบัวเล่าที่สำคัญก็ไปถึงสถานีบางนา ที่สถานีบางนาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจป้าบัวขอเล่าเนาะเพราะป้าบัวได้ ไปมาแล้วนะคะ เราก็ลงที่สถานีบางนาแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งขวามือของรถไฟนั่นแหละค่ะ มันก็จะมีรถสองแถว รถสองแถวหรือเราจะเรียกแท็กซี่เข้าไปก็ได้ป้าบัวไปครั้งแรกป้าบัวก็เรียกแท็กซี่เข้าไป ก็ไปที่วัดบางนานอก ที่วัดบางนานอกนะคะทุกคนโอ้มีอะไรให้เราได้ชมเยอะมากนะคะป้าบัวก็กราบพระเสร็จนะคะป้าบัวข้ามไป ที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะ ก็จะมีเรือจากวัดบางนานอกนี่แหละค่ะข้ามไปตรงนั้นเขาเรียกว่าฝั่งบางน้ำผึ้งทุกคน อุ้ยสวยมากเลยนะคะใครไม่เคยไปป้าบัวแนะนำเนาะ พอไปถึงฝั่งบางน้ำผึ้งนะคะก็จะมีวัดป้าบัวจำชื่อวัดไม่ได้ แต่ว่าเป็นวัดในสไตล์ของชาวมอญสวยมากๆเลยทุกคนอยู่ตรงท่าเรือนั่นแหละค่ะ แล้วเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์มีจักรยานให้เราเช่าปั่น เที่ยวในเกาะตรงนี้นะคะ เป็นเกาะที่เขาเรียกกันว่ากระเพาะหมูอะเนาะนั่นแหละตรงนี้นะคะจะมีวัดเยอะมากแล้วก็จะมีตลาดน้ำนะตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง แล้วก็มีธรรมชาติให้เราได้ชมเยอะตรงนั้นนะคะทุกคนปั่นจักรยานแต่ทีนี้ป้าบัวไปกับเพื่อนเพื่อนป้าบัวเขาบอกว่าลองเดินไหมว่ามันจะไกลแค่ไหนเนาะ เราก็ลองเดินจากท่าเรือนะคะทุกคน จากท่าเรือเราเดินไปโอ้โหร่มรื่นมากทุกคนร้านกาแฟนะเยอะมากๆครูโยขอบคุณนะคะครูโยป้าบัวกำลังเมาเรื่อง จุดท่องเที่ยวของ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มค่ะครูโยเนาะ ตรงนี้ตอนนี้ป้าบัวมาถึงตลาดบางน้ำผึ้งแล้วนะคะเราเดินเข้าไปข้างในตามทางเดินนะคะไม่มีหลงแล้วก็จะมีป้ายบอก กับช่วงนี้ระวังโอ้พอดีช่วงนี้นะคะป้าบัวยายบัวนะอยู่สุรินทร์ค่ะอันนี้เป็นภาพที่ยายบัวถ่ายเก็บไว้เนาะแล้วก็นำมาเสนอ เป็น ระยะระยะไปนะคะน้องเลโก้ขอบคุณนะคะใช่ใช่เขาบอกว่าระบาดอีกแล้วเห็นหลายโรงเรียนปิดเนาะค่ะ เราก็ข้ามไปฝั่งบางน้ำผึ้งนะคะทุกคนเดินไปไม่หลงนะอูสวยมากแบบร่มรื่นแต่ถ้าเป็นครูโยไปนะครูโยก็จะบอกว่าปกติอะไรเนี่ยบ้านฉันก็มีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าป้าบัวแบบ บ้านป้าบัวไม่มีแบบนั้นนะคะเป็นคลองเป็นถนน เป็นทางซีเมนต์นะคะเดินเลียบคลองไปร่มรื่นมีร้านคาเฟ่เยอะมากมีโฮมสเตย์ที่พักเยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องจอยค่ะเสร็จแล้วป้าบัวก็เดินไปถึงตลาดน้ำบางน้ำผึ้งทุกคนคะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่ไปได้หลายทางมากนี่ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่นั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานี บางนาแล้วก็นั่งสองแถวเข้าไปสองแถวก็เท่าไหร่เนี่ย5 บาทหรือ7 บาทจำไม่ได้เนาะนั่นแหละค่ะแล้วก็ไปเที่ยววัดบางนานอกแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากไปที่ ท่าเรือบางน้ำผึ้งตรงนั้นนะคะแล้วก็เที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ในเกาะตรงนั้นนะคะเขาจะเป็นประมาณเหมือนกับเป็นชุมชนชาวมอญนะคะจะมีวัดมอญเนี่ยเยอะนะคะทุกคน ป้าบัวไปครั้งเนี้ยป้าบัวใช้การเดินเท้ากันพอไปถึงตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโอ้โหของกินเยอะแยะมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไปที่อะไรเนาะป้าบัวลืมชื่อแล้วอะตรงนั้นนะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปค่ะคนละ30 บาท เขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น ขาดการติดต่อ ยังไงเหรอคะขาดการติดต่ออ๋อขาดการติดต่อกับ น้องจอยเหรอคะ เนาะนั่นแหละค่ะป้าบัวก็ไปเที่ยวตรงนั้นแบบ มันเหมือนกับเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยนะคะทุกคนเนาะป้าบัวประทับใจนะคะตรง ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนาะอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS นะคะทีนี้รถไฟฟ้า BTS เนี่ยก็ จากตรงบางนาก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆจนไปถึงสมุทรปราการถ้าใครจะลงที่สถานีปากน้ำนะคะตรงสถานีปากน้ำเนี่ยใกล้ๆตรงนั้นเดินไปนิดเดียวก็จะเป็นหอชมเมืองปากน้ำนะคะทุกคนโอ้โหแบบขึ้นไปแล้วแบบสวยมากเลยมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาคดเคี้ยวเลี้ยวลดเนาะ เนี่ยป้าบัวก็ชอบตรงเนี้ยเดี๋ยววันหลังป้าบัว มีถ่ายไว้อยู่นะคะเดี๋ยวจะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมเนาะ ซึ่งตรงที่ปากน้ำนี้นะคะ เราก็สามารถเดินไปตรงตลาดปากน้ำเนาะแล้วเขาก็จะมีท่าเรือข้ามฟากเราก็สามารถข้ามฟากไปยังฝั่งพระสมุทรเจดีย์เนาะตรงนั้นโอ้โหทุกคนที่เที่ยวเยอะแต่ป้าบัวยังไม่ได้เคยเข้าไปที่วัดพระสมุทรเจดีย์นะคะป้าบัวก็นั่งรถนะคะเขามีรถตู้ รถเมล์แล้วก็เป็นรถสองแถว แล้วก็รถอะไรเนาะ รถแท็กซี่นะคะแล้วแต่เราจะนั่งเนาะป้าบัวไปที่ไหนรู้ไหมคะไปบ้านขุนสมุทรจีนค่ะทุกคนถ้าใครยังไม่เคยไปนะคะป้าบัวอยากจะแนะนำให้ไปบ้านขุนสมุทรจีนก็จะเป็นหมู่บ้านชายทะเลนะคะเป็นชายทะเล สุดชายทะเลเลยเนาะตรงนี้นะคะของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ที่ บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยนะคะก็จะมีโฮมสเตย์เยอะแยะนะคะให้เราเลือกพักแล้วก็ป้าบัวชอบวัดนะคะ วัดขุนสมุทรจีนป้าบัวก็เข้าไปปรากฏว่าที่นี่นะคะเป็นเส้นทางเดินทัพ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะ ทำไมถึงเป็นเส้นทางเดินทัพก็เราคงจำได้ตั้งแต่สมัยที่เสียกรุงครั้งที่สองนะคะที่พระองค์ล่องเรือมาตามเนี่ยแหละค่ะออกทะเลนะแล้วก็ เลาะไปตามอ่าวไทยฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไป ตั้งรกราก ไปตั้งอะไรเนี่ยชุมนุมเพื่อฝึกปรือวิทยายุทธนะแล้วก็ย้อนกลับมากอบกู้กรุงศรีอยุธยาได้โอ้ขอบคุณ แม่น้องท็อปเนาะใช่แม่น้องท็อปไหม หรือเป็น น้องท็อปนะคะขอบคุณมากๆเลยเนาะแวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะค่ะนี่ก็คือเส้นทางของรถไฟฟ้า BTS เนาะนอกจากนี้นะคะถ้าเราไม่ลงที่สถานีปากน้ำนะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นสายสีเขียวเข้มเนาะ เราก็ นั่งต่อไปนะคะเขาก็จะเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายนะคะโค้งไปเส้นนู้นนะคะไปสุดที่การเคหะนะคะซึ่งป้าบัวก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมไม่ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งเนาะก็จะถึงชายทะเลบางปูเนาะนั่นแหละค่ะป้าบัวก็ไปนั่งไปที่สุดสายของเขาเนาะ แล้วป้าบัวก็ ไปเที่ยว เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ครุฑไทยนะคะตรงนี้เขาจะมีรถตู้ของพิพิธภัณฑ์มาจอดรอตรงป้ายรถเมล์นะเราก็นั่งเข้าไปนะนั่งเข้าไปชมสวยมากทุกคนมีครุฑนะคะเป็นครุฑ มากมายนะคะ เป็นครุฑที่มาจากธนาคารป้าบัวจำธนาคารไม่ได้เนาะนั่นแหละเขาก็จะมาเก็บรักษาไว้ที่นี่นะคะซึ่งปลดระวางการใช้งานแล้วสวยมากทุกคนแล้วเขาก็จะมีจัดนิทรรศการอะไรในนั้นนะคะเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ครุฑไทยนะคะท่านใดที่สนใจก็ไปได้เนี่ยนั่งรถ BTS ไปเนาะ แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็สามารถนั่งรถสองแถวเลยไปนิดนึง แล้วก็ข้ามถนนไปก็จะเป็นชายทะเลบางปูค่ะทุกคนเนาะก็เข้าไปเที่ยวไปดูนกนางนวลไปทานอาหารเนาะไปชมป่าโกงกางอะไรเงี้ยค่ะสำหรับท่านที่แบบยุ่งวุ่นวายมาทั้งอาทิตย์แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะแวะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ตรงนั้นได้เนาะ ทีนี้ป้าบัวเห็นเป็นเส้นทางซ้ายมือเนาะก่อนที่จะเข้าไปในสะพานที่เขาเรียกสะพานสุขตาเนาะที่จะไปดูนกนางนวลนะคะซ้ายมือก็จะเป็นทางเดิน เข้าไปชมพวกไม้ป่าชายเลนน่ะป้าบัวชอบมากเลยอ่ะชอบเดินชมป่าชายเลนแต่ไปสะดุดจึ๊กกับป้ายเขาบอกว่าระวังลิงถอยเลยป้าบัวกลัวลิงมากทุกคนโอ้ยกลัวมากเลยลิงเนาะดูแบบแยกเขี้ยวเหมือนจะมากัดเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะป้าบัวก็เลยไม่ได้เข้าไปเดินตรงนั้นผู้เสียดายมากเนี่ยถ้าไม่มีลิงนะแบบเป็นอะไรที่แบบน่าเดินนะคะทุกคนเนาะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นหน้าหรือเป็นช่วงที่นกนางนวลมาเยอะๆเนาะก็จะเป็นช่วง หนาวๆเนาะหน้าหนาวประมาณตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยค่ะก็จะมีนกนางนวลเราก็จะไปที่สะพานสุขตาเนาะ ตรงเนี้ยเขาเรียกสะพานสุขตาแล้วก็จะมีนกนางนวลอู้สวยมากป้าบัวชอบไปค่ะเนาะก็ขออนุญาตนำเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟฟ้า BTS มาฝากกันนะคะ ตรงนี้ที่ป้าบัวถ่ายภาพรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะป้าบัวนั่งอยู่ที่ ร้านอาหารนะเป็นศูนย์อาหารของศูนย์การค้ามิกซ์จตุจักรเนาะทุกคนเนาะข้างล่างที่เราเห็นหลังคาเนี่ยเห็นไหมคะหลังคาที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เป็นตลาดนัดสวนจตุจักรเนาะซึ่งเขาก็จะมีตลาดนัดทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาก็จะมีตลาดนัดต้นไม้ ซึ่งป้าบัวจำไม่ได้แล้วว่าวันไหนเป็นตลาดนัดอะไรเนาะป้าบัวก็จะจำแต่เสาร์อาทิตย์จะเป็นตลาดนัด สวนจตุจักรโอ้โหร้านค้านี่เป็นไม่รู้กี่พันพันลายเลยนะคะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะป้าบัวก็นั่งอยู่ที่ศูนย์อาหารแล้วก็ถ่ายไปเนี่ยค่ะเห็นรถไฟเนาะรถไฟแต่ละขบวนเนี่ยสั้นยาวไม่เท่ากันเนาะแล้วก็สีสันเขาก็ สวยงามแตกต่างกันไปที่เห็นอาคารทรงไทยด้านหน้านั้นนะคะคือกรมการขนส่งทางบกค่ะ นะคะแล้วก็สถานีที่รถไฟฟ้ากำลังวิ่งเข้าไปนี้นะคะเขาเรียกว่าสถานีหมอชิดค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นสถานีหมอชิดป้าบัวก็โอ้ได้นั่งชมแล้วบางทีก็จะเห็นรถไฟฟ้าอีกขบวนหนึ่งวิ่งสวนออกมาอย่างเงี้ยนะทุกคนเนาะ สถานีที่เขามาก่อนที่จะถึงหมอชิดนี่ก็เป็นสถานีสะพานควายนะคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้รถจากสถานีหมอชิดก็จะวิ่งเข้าไปที่สถานีสะพานควายเนาะ ซึ่งมันก็จะมีตึกบังเราจะมองไม่เห็นสถานีสะพานควายนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะคะรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้ม ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนเนาะสายสีเขียวอ่อนก็จะจากสนามกีฬานะคะตรง มาบุญครองนั่นแหละค่ะแล้วก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่บางหว้านะคะเส้นทางเนี่ยก็จะมีจุดสวยๆให้เราได้แวะชมเช่นเดียวกันนะคะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะป้าบัวก็นำรถไฟฟ้ามาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ในปัจจุบันนี้เนาะรถไฟฟ้าที่บ้านเราเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยก็ที่ป้าบัวสังเกตดูก็จะมีอยู่3รถไฟฟ้าหลักๆนะก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งก็คือรถไฟฟ้า BTS เนี่ยค่ะโอ้มีรถวิ่งสวนออกมาด้วยเนาะเนี่ยค่ะอันนี้เขาวิ่งสวน จะไปสถานีสะพานควายนะคะ คันเมื่อกี้ที่วิ่งเข้าสถานีหมอชิดก็จะไปสถานีถัดไปก็คือสถานี5แยกลาดพร้าวค่ะเนาะรถไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีเนี่ยค่ะรถไฟฟ้า BTS ก็จะมีอยู่2สายก็จะมี BTS สายสีเขียวเข้มคูคตไปสมุทรปราการกับ BTS สายสีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนก็จะจากสนามกีฬาเนาะสนามกีฬาตรงมาบุญครองนะคะแล้วก็ไปที่บางหว้านะคะทุกคนเนาะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอุ้ยสวยมากใครมีเวลาก็ไปนั่งรถไฟฟ้าเล่นนะ รถไฟฟ้า สายสีเขียวทั้งเข้มทั้งอ่อนเนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งบนรางนะคะบนมีรางเหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเนาะเขาวิ่งบนรางแต่เพียงแต่ว่ารถไฟฟ้า BTS นี่จะวิ่งอยู่บนอากาศเนาะเนี่ยค่ะวิ่งบนรางซึ่งอยู่ข้างบนบนถนนเนาะแล้วรถไฟฟ้าอีกอันหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะ MRT ตอนนี้เราก็มีสายสีน้ำเงินสายเดียวเนาะ แต่ว่าเขาก็จะแยกวิ่งไป ซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเนาะไป สิ้นสุดที่สถานีบางพระนะคะ เดี๋ยววันหลังป้าบัวจะเล่าเรื่องรถไฟฟ้าสาย สีน้ำเงินนะคะให้ฟังเนาะนอกจากนี้รถไฟฟ้าบ้านเราก็จะมีอีก อันหนึ่งเขาเรียกว่ารถไฟฟ้าโมโนเรลนะคะโมโนเรลเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า ซึ่งไม่ได้วิ่งอยู่บนรางนะคะเขาวิ่งอยู่บนคานนะคะวิ่งบนคานเดี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถวิ่งสวนกันได้นะคะเนี่ยรถไฟฟ้าโมโนเรลซึ่งโมโนเรลบ้านเราเนี่ยนะคะก็มีหลายสายเนาะที่ป้าบัวเคยนั่งก็ประจำก็คือสายสีเหลืองเนาะสายสีเหลืองจากรัชดาก็จะไป อะไรเนาะไป ที่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการนั่นแหละค่ะเนาะซึ่งสามารถที่จะไปต่อสายนี้ได้นะคะก็จะไปบรรจบกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มเนี่ยได้ผ่านสถานีตรงนั้นเนาะนะคะ นอกจากนี้ก็จะมี3 อย่างเนาะรถไฟฟ้า BTS รถใต้ดินแล้วก็รถไฟฟ้าโมโนเรลนะคะทุกคนค่ะโอ้ขอบคุณทิดเคนเด้อแวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะป้าบัวก็เปิด ค่าการมองเห็นนะคะทุกคนเนี่ยค่ะนี่ป้าบัวนั่งอยู่ ตรงร้านอาหารตรงศูนย์อาหารของมิกซ์จตุจักรเนาะก็มองเห็นบรรยากาศเนี่ยสวยมากป้าบัวก็ถ่ายเก็บไว้นะคะแล้วก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้กับป้าบัวสำหรับคืนนี้นะคะนี่จะเป็นออกจากสถานีหมอชิดนะคะสถานีถัดไปของเขาก็คือสถานีสะพานควายค่ะทุกคนค่ะสำหรับคืนนี้ป้าบัวก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวสักครู่ป้าบัวก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรง ทุกท่านนะคะสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ